ขอนินๆแบบชัดๆต้องมีอะไรมาแลกนะคะ ไม่งั้นหนูไม่ไลฟ์คู่นินนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่ ถ้าใส่หมวกอันนี้ดีกว่า
สวัสดีครับ อ๋อ ถ้าเป็นแบบทำ PK ได้หรือเปล่าอ่ะ ไม่แน่ใจ เลยอ่ะ มันไม่ขึ้นมวยมวยอ่ะ
สวัสดีโกรัน
สวัสดีครับ
เห็นหน้าไหมอ่ะ เปิดกล้องไงอ่ะ
ไม่เห็นเลย
เปิดกล้องยังไงสอนรถเมล์ก่อน
เออ มันจะมีให้กดว่าเปิดกล้องนะ
เปิดกล้อง สักครู่นะไม่รู้สึก
ได้ เดี๋ยวเอาฟ้ามาลาด้วยได้
เขิน เขินหน้าม้ามากอะ
เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตเพื่อนก่อน จริงเหรอไหนมาดูซีน่ารักไหม
ไม่โกรันคือตัดผมผิดอ่ะชีวิตเปลี่ยนกันไปรู้เลย
อ๋อรันก็เคยนะ ตอนแบบม
ไม่เดี๋ยวมันจะชินมันต้องชินเฉย
ปลายอ่ะ รันตัดหน้ามาแล้วเดินไปถึงปุ๊บเพื่อนใส่หน้าอย่างเงี้ย แบบไม่น่าตัด
มันเปิดกล้องไม่ได้อ่ะ
อ้าวเหรอ
เฮ้ยเนี่ยได้แล้วอุ้ย
อุ้ยน่ารักอยู่นะ
โกรันเขินอ่ะ
น่ารักอยู่
ใช่หรอแต่ว่าผมมันสั้นมากเลยนะ
ไม่เป็นไรน่ารักอยู่น่ารักน่ารัก แบบทำผมแบบอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ใช่แบบเล็กๆแล้วก็แบบว่าทำผมแบบ อย่างเงี้ย
ไม่แต่คือสู้โกรันไม่ได้เลย
หมา อะไรนะ
สู้โกรันไม่ได้เลย
โอ้ย อันนี้น่ารักในแบบของรถเมล์ไง
อ๋อโอเคอุ้ยแต่ว่าดีใจมากอ่ะนี่คือชอบดูโกรันแบบว่าตลอดเลย
จริงอ๋อขอบคุณนะ แล้วนี่เพิ่งเลิกงานเหรอ
ใช่แล้วอันนี้รอพี่
อ๋อมารับเหรอกลับบ้าน อยู่บ้านหรือว่าอยู่แบบคอนโดหรือว่า
อันนี้อยู่บ้านอ่ะ
บ้านอยู่แถวไหนอะไกลไหมแต่ว่าเวิร์คพอยต์ไกลมากเลยนะ
ใช่ใช่แต่ว่าเนี่ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้นะอยู่ตรงลำลูกกา
อ๋อเออก็ดีก็ดีก็ดี เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
ไม่แต่เลยแต่ว่าอยากเจอโกรันอีกอ่ะ
โอ้
อยากให้มาถ่ายหกฉาก
แสดงว่าต้อง ขอให้หนูได้มีไปถ่ายงานที่เวิร์คพอยต์อีกเยอะๆต้องไปกระตุ้นรถเมล์ต้องไปกระตุ้นพี่ตูนแล้วแหละ
ๆต้องไปกระตุ้นพี่ตูนแล้วรถเมล์
ใช่เหรอ
แบบพี่ตูนเอาโกลาไปเล่นหน่อย
ได้ได้ เอออยากเล่นคู่กับโกรันอ่ะผมพี่ตูนขอคู่ได้ไหม
บอกเลยพี่ตูนใจดี
แบบว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกัน
ได
สวัสดี้ครับ
บอกเลยบอกเลย
ชัยจากคนโสดเกาะช้าง
ได้แต่ว่าวันก่อนก็เจอพี่นิกกี้นะเราก็แบบบอกว่า
อ๋อ
อยากให้โกรันก็มาแบบบ่อยๆนะอยากเจอแบบพี่นิกกี้โกรันอะแบบคู่กันเนี้ย
อ๋อเหรอแต่รอบนั้นก็เจอแล้วนี่
ไม่แต่ว่าอยากถ่ายโกรันกะ
พี่นิกกี้อะเหรออ๋อคิวอันวันนั้น อ๋อ ไม่แน่ใจโอ้ยพี่นิกกี้ขอบคุณค่ะ ก็น่าจะสลับสลับกันตอนนั้นเช้ามากรันรถไม่มาถ่ายกับรันตอนเช้ามากเลยวันนั้นอะ
ใช่แต่ตอนนั้นก็คือไม่คิดว่าโกรันมานะเพราะว่าเนี่ยคือเห็นผลไม้อะเขียนว่าชื่อโกรันก็เลยถามพี่เขาว่าใช่โกรันโกรันพี่นิกกี้หรือเปล่า
แล้วเขาจะรู้ไหมโกรันพี่นิกกี้คือใคร
ให้รถเมล์ก่อน
ไม่รู้แต่ว่าบอกไปก่อน
อ๋อ รถเมย์ต้องถอดแมสแล้วแหละ
แต่ว่าทนไม่ได้เพราะว่าพี่เขา
ใส่สร้อยอะไร ใส่สร้อย
ของโกรันหรือเปล่า
ของรถเมย์เหรอคะพี่นิกกี้ อะไรครับเนี่ย
พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ อุ้ยตุ๊กตาโกรันน่ารักอะ
อ้าย
อุ้ยตุ๊กตาตัวใหญ่มาก
กอดฟินมากเลยนะเวลานอนอ่ะ
ใช่ไหมอยากได้แบบว่าที่คล้องพระของโกรันอะแต่ว่าคือเล่นกิจกรรมไม่ได้
ต้องรอดูว่าแฟนคลับเขามีขายหรือเปล่า เขามี trade กันหรือเปล่า พี่พี่ trade กันไหมคะ ถ้า trade ก็ปล่อยให้รถเมย์ได้นะคะ
อะไร
ไอ้นี่ไงคะของขลัง
อ๋อ
ของขลังที่อยากได้มาก
ราคาหลักหมื่นนะ
เพราะว่า
ของขลังไม่มีแล้ว
พี่เพียงไม่ถึง หลักหมื่นอะไรทุกคนเวอร์แล้ว
อุ้ยพี่ขายให้หนูแบบถูกๆได้ไหม
เห็นไหมขายแบบถูกๆได้ไหมคะรถเมย์ถาม ไม่ปล่อยครับ หายากองค์เป็นล้าน
จริง
หายากจริง
มันมีน้อยที่เป็นล็อกเก็ตนะ
มันมีน้อย ใช่ล็อกเก็ต ไม่ถึง 150 70เอ๊ะเราทำมากี่อันนะคะ
อ๋อ เจ็ด
70
รถชนยังไม่ตายนี่
โอ้โห แสดงว่าพี่ชนมาแล้ว
นายนะบอกว่าฝากงานให้
อะพี่นิกกี้เหรอไหนรันดู
ใช่ปะ พี่นิกกี้น่าจะไปแล้วใช่ไหม
อ๋อ ไปแล้วแหละรันว่า ของขลัง ขลังได้ครับขลังไว้ในบ้านเลย
อันนี้ขอคุยกับโกรันแบบว่าระหว่างรอพี่มารับได้ไหม
ได้เลย ว่าไงฮะ
รู้สึกเหงาอ่ะ
เอาใหม่
ใช่ใช่ใช่
พี่จันจิ
ว่างๆก็มาคุยกับรันได้
สวัสดีค่ะ
แต่เวิร์กพอยต์รันชอบกินถั่วอร่อย
พี่จันจิน่ารักอ่ะ
เอาเหรอพี่จันจีเหรอพี่จันจีสวัสดีค่ะ
ใช่พี่จันจิ
ไปดิ
ก็ใช่ใช่ เพราะว่าอยู่หน้าประตูอ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะมีพี่ๆเขาลงมา
อ๋อ ปล่อยต่อค่ะ 4 ล้าน
เขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับ
โอ้โห
ขายกะแบบ
แม่ก็ยังไม่มีเก็บไว้เลยนะ
สบายฉันเออหนูก็ยังไม่มีเก็บของตัวเองไว้เลยอ่ะหนูน่าจะแบบแอบปล่อย
เสียดาย
ของตัวเองจริง
เสียดาย ไม่ได้มันมีมัน
สวัสดีค่ะ
ก็คือต้อง70
อ๋อแอบปล่อยเพิ่มไม่ได้
สมมุติว่า คือสมมุติเราจะไปทำใหม่เพิ่มเฉพาะตัวแม่เองมันก็ไม่ควรทำแบบนั้นไงเพราะว่ามันจะทำให้70ชิ้นนั้นนะมันคุณค่ามันตกลงไป
ไม่ได้ ไม่ อ่า
มารับที่บ้าน
พอสนมมารับที่บ้านฟรี
รถเมย์อย่าไปนะ
FC คือทุกคนน่ารักกันมาก
ใช่น่ารักมาก
แต่ว่าเสียดายอ่ะอันนี้คือตั้งใจว่าอยากจะไปฝึกงานแบบพร้อมโกรันนะเพราะว่าอยากถ่ายคลิปอะ แต่ว่าโกรัน
ไม่มีรุ่นสองแล้วค่ะ
จบไปซะก่อน
รันจบก่อนไงใช่ไหม
ใช่ ใช่โกรันแบบว่าเหมือนนี่ไง
รันสองเดือน
รอบแรก อันนี้ส่งไปไม่ทัน
รันสองเดือน อ๋อเหรอ
ใช่
เราไม่
มันกด PK ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าอันนี้แบบเชิญขึ้นไลฟ์เฉยๆไม่ได้แบบเข้าไลฟ์อยู่แล้วแล้วก็มาแบบ PK ด้วยกัน
อ๋อ
ถ้า PK อันนี้คือต้องลงไลฟ์ก่อนใช่ปะ
งั้นหนูขึ้นรถแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์ อะไรนะ
ถ้าแบบเป็น PK นี่คือเราต้องลงไลฟ์ก่อนใช่ปะหรือว่า
ใช่ต้องลงไลฟ์แล้วรถเมย์ต้องขึ้นเองก่อนอันนึงต้องขึ้นเองก่อนเสร็จแล้วก็มาจอยร่วมกัน
เขา
อ๋ออันนี้คือต้องขอโกรันไปใช่ไหม
ได้
ลงแล้วนะ โกรันไปเลยนะพี่จะไปลงมา
ได้งั้นเดี๋ยวรันลงแล้วเดี๋ยวรันขึ้นใหม่เดี๋ยวรันไปขึ้นรถก่อนแล้วเดี๋ยวมา PK กัน
โกรันจะไปแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะไปขึ้นรถ แต่เดี๋ยวระหว่างอยู่บนรถเดี๋ยวรันไลฟ์ไปด้วย
เข้าไปแล้วแป๊บนึง โกรันเข้าไปแล้ว
อุ้ยพี่เจแปนสวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะ
หนูไลฟ์กับโกรัน
อะไร
โกลันเหรอ
จำหนูไม่ได้เหรอหนูสวยขึ้นใช่ไหมล่ะ
ใช่
โกลันทำไมโกลันถึง มาไลฟ์สด
อ้าว ก็หนูคิดถึง
คิดถึงพี่หรือเปล่า
พี่ๆทุกคน
คิดถึงพี่หรือเปล่า
คิดถึงพี่เจแปนมากเลยครับ
มั่ว
<laughs> เมื่อไหร่จะพาหนูไปทอล์กทอล์กอีก
พี่ทำไมหนู
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะพาหนูไปทอล์กทอล์กอีก
ไม่มีตังค์จ้างอะดิไม่มีตังค์จ้างละ
โอ้ มีวันนั้นน่ะพี่เจแปนจะให้หนูไปถ่ายไอ้นี่ด้วยนี่KitKat หรือเปล่าหนูจำไม่ได้วันที่24แต่ว่าหนูมีส่ง thesis อดไปเลย
ใช่ นะ
จ้างหนูอีกนะ
ไม่มีตังค์จ้างแล้วสิมาฟรีบ้างสิ
หนูว่า หนูก็ไปฟรีไปฟรีได้
เกรงใจน้องไงเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะไว้เจอกัน
ได้ค่ะพี่เจแปนขอบคุณนะคะกลับบ้านดีๆนะคะอุ้ยพี่เจแปนแม่บอกทำไมพี่เจแปนหล่อ
บ๊ายบาย จริงเหรอ
อย่าชมเขา
ชอบก้อยแม่มาขออย่ารอให้มันนานแรง
แพงปะ
น้องมันสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องรอนาน
แม่ถามว่าแพง
แม่ถามว่าแพงไหมพี่เจแปน
อ๋อไม่แพงครับผมถานข้าวสารผมแถมข้าวสารให้ด้วย ผมแถมให้ด้วย
พี่เจแปนหนูมีของด้วย
อะไรคะเนี่ย
ให้พี่เจแปนกับพี่กีฟ
อ๋อขอบคุณค่ะ
แต่ว่าพี่อ่านไอ้นี่นะอ่านจดหมายเรียนนกแต่อะไร
ได้ได้ bye bye ค่ะ เจอกัน
บ๊ายบายค่ะพี่เจแปนสวัสดีครับ
แป้งสวัสดีค่ะ
ใช่วันที่24นี้จริง ๆ แล้วอ่ะหนูมีถ่ายงานกับพี่เจแปนแต่ทีนี้ว่ามันเป็นงานลูกค้าแล้วหนูแบบ ไม่ได้เลยวันที่24หนูออกจากมอไม่ได้ ตอนแรกว่าจะแวะไปช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ก็เลยอดเลย
อันนี้โกรัน จะมาเล่นทีตอนไหนนะ
อีกประมาณไม่เกิน15 นาที
ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนไหมเพราะว่าเดี๋ยวพี่มาแหละ
ได้เลยบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวอีก15เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะเดี๋ยวเจอกันมา
เดี๋ยวขอไปก็คือขอ
PK กันนะ
เฮ้ยดีใจนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณนะ
จ้าบ โอเคทุกคนค่ะเดี๋ยว15 นาทีเจอกันค่ะ